ต่อไปมาพูดถึงรัฐบาลนะครับ ก่อนจะไปรัฐบาล นะวันที่สิบหกมันมีธกส นะครับหวยธกสด้วยนะ นะเอาไปยาวๆนะครับพิมพ์ธกสรัฐบาลเดี๋ยวเช็คความพร้อมนิดหนึ่งนะเห็นคอมเมนต์ขึ้นกันสิได้ให้เลย จะได้ให้นะครับเพื่อการสื่อสารเข้าใจตรงกัน ระหว่างผู้สื่อผู้รับนะครับพิมพ์ มาให้เห็นหน่อยหรือว่าเน็ตมัน มันติดมันขัดนะ พิมพ์เนี่ยครับ <laughs> เออพิมพ์เนี่ย ถ้ามีพิมพ์ก็ไม่ขึ้นได้ป่ะเนี่ย สื่อสารอยู่ข้างเดียวไหมบ่ฮู้ว่า ปลายทางเห็นได้ยินหรือเปล่า นะ เห็นไหมเนาะ ไม่แน่อาจจะลบดิลบไลค์ดิ เพราะฉะนั้น พยายามให้ทันเนี่ยเพราะว่า ปล่อยไว้นานมัน นั่นใช้ระบบ เอ ไอ ตรวจ นะเดี๋ยวมันจะโดนโดนบล็อกอีกนี่ เหลือเหลือเฟสหนึ่ง บล็อกมาสองเฟสแต่เนี่ยพี่น้อง ไม่สามารถ ทำรายการใดๆนะ จำกัดไปยังบัญชีของคุณ และสิ้นสุดก็คือวันที่เก้าตุลาอันนี้เพิ่งจะ กันยาอยู่นะครับยาว นี่โดนนี่คือบัญชีนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็สิว่าเห็นอาจารย์ได้เพราะนั้นนอกจากในห้องไลน์ห้องแนวทางเท่านั้นนะ ถ้าไม่เห็นเห็นแนวทางใดๆก็ ก็คือโดนบล็อกเด้อพี่น้องบอกไว้ก่อนนะ นะครับ ไลฟ์สดน่าจะได้อยู่ แต่บางทีถ้าบัญชีมันถูก จำกัดการใช้งานมันก็เข้าว่าใด ก็เสี่ยงอยู่ นะครับเอ้า สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าครับอาจารย์ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเช่นกันครับสาธุสาธุคุณออยอะ ธกสนะครับอาจารย์ในหางเดียวเลย วิ่งรูดสองนะหกสองสี่ ตามนี้เลย นะครับ ธกสเคยให้หางเดียวเข้าตรงๆถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี ปีที่แล้วเนาะ ช่วง เดือนไหนทุกคน กรกฎาคม กรกฎาหรือสิงหา ช่วงนั้นก็เดินทางไปสักการะหลวงปู่สวง ก็ให้แบบนี้แหละอะ ลองดูนะครับเอาไป พิจารณานะครับในส่วนของธกส ต่อไปรัฐบาลอ่ะ นะครับเดี๋ยวจะได้ เท้าความที่ไปที่มานิดหนึ่งนะครับอาจารย์ให้ตัวเด่น เลขวิ่งเงินเลขวิ่งเงินล้านไปนะครับวิ่งวิ่งไปนะใครจำได้ เดี๋ยวมันจะได้ ปฏิปต่อมันจะได้ทำความเข้าใจ ใครรู้นะครับรบกวนพิมพ์มาหน่อย มันจะมีตัวเด่น ตัวหนึ่งนะครับที่ตรงกับวันเกิดอยู่ <laughs> มันจะได้อธิบายถูกว่าใคร ติดตามใครเป็น เอฟ ซี ตัวจริงนะ เห็นมั้ยเนาะ อาจารย์ไลฟ์ให้ ครั้งก่อน ไม่มีผู้จักเจ้าคนมาเนี่ย อืม อืมหนึ่งและสาม โอเคนะแสดงว่าเห็นเนาะอ่ะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันอยู่เครื่องนี้หรือเปล่าล่ะเนาะนี่ <laughs> ตัวเด่นนะครับเดี๋ยวดูก่อน ตัวเด่นตัวเด่นเลขวิ่งเงินล้านของอาจารย์ประจำวันที่ สิบหกกันยานะครับ ตรงกับวันเกิดหนึ่งและสาม นะครับนะ ส่วนตัวเต็มนะครับอาจารย์ชอบหนึ่งเพราะมันตรงกับวันเกิดนะครับอืมเพราะปีที่แล้วมันก็ อ่ะดู มันชนทั้งวันเกิดอ่ะเอาเลยจับไปตามนี้พี่น้อง นะครับชอบ ตามที่ เน้นให้คือเลขสามตัว นะที่ชอบเพราะว่าปีที่แล้วมันก็ออกหนึ่งสองเนาะ ปีนี้ก็เลยจัด นะอย่าลืมกันเด้อพี่น้องกันหนึ่งศูนย์ กันหนึ่งศูนย์กับห้าเจ็ดนะ กันหนึ่งศูนย์กับห้าเจ็ดถามว่าหนึ่งศูนย์คืออะไรห้าเจ็ดคืออะไรอายุห้าสิบเจ็ดปีพศหนึ่งศูนย์นั่นแหละ เกิดวันที่สิบสองนะเพราะปีที่แล้วมันออกหนึ่งสอง นะก็เลขกัน ไว้น้ำเนีย พระเลขสูตรมันมันชนกัน ที่หนึ่ง ที่แรกก็ได้ก็เอามาเพิ่มมันจะเป็นสี่หางก็เลยตัดหนึ่งศูนย์ออก ถามว่าก็ชอบอยู่พี่น้อง อ่ะตามนี้เด้อ มักบ่พี่ชอบไหมเอ่ย สวัสดีครับคุณแมนข้าอยากอยู่ครับอาจารย์เพิ่งมาครับอ่ะ มาช้าก็ดีกว่าไม่มากำลังสิสิ้นสุดแล้วมันมันจบแล้ว <laughs> นะครับออมสินธกสเอ้ยธกสรัฐบาล ฮานอยลาวให้เมื่อแล้วนะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับลองเอาไปพิจารณาดู อาจจะยุ่งยากอยู่ในช่วงจากนี้ไป นะจากนี้ไปนะครับเพราะว่าหนึ่ง เฟซถูกจำกัดการใช้งาน สองก็อยู่ในระหว่างการ เตรียมงานนะทำบุญ แล้วก็เดินทาง อาจจะยุ่งยากอาจจะ ไม่สะดวกนะครับอลองดู งงค่ะนอยลาวเข้าตลอดเราได้ทุกรอบนะคุณออยแต่มีคนอันนี้คุณนี่เพิ่นเมนแบบจะเพิ่นอาจจะไปเห็นช่วง ช่วงมันหลุดนะคุณอะไรภาษา ภาษาอังกฤษคุณสุวรรณ นะครับก็ก็ไปตามคนที่เขาให้เข้าตลอดเด้อ <laughs> นะนะครับ ก็ไปตามคนที่เขาให้เข้าตลอด นั่นแหละ ไม่ต้องมาตามก็ได้นะ แต่อาจารย์อยู่ โลกออนไลน์เปิด มาปีหกสามเนาะนะแต่ก่อนมาตั้งมันตั้งแต่ปีห้าสิบเอ็ด นะ ใครตามอาจารย์มาตั้งแต่ปีห้าห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองมีไหม ไม่คงไปอยู่ยาวขนาดนี้เนาะและตั้งแต่เขียนลายมือนน นะครับเพราะงั้นคงไม่ ไม่มาอยู่เท่าทุกวันนี้เนาะ ถามว่ามีได้จับเงินเงินล้านบ่แม่นเงินแสนเนี่ยเงินล้านจากหยัง ก็จากแนวทางของเจ้าของเนี่ยบางที นะเดิมได้เท่าความหลังก็ว่า แต่ก่อนเนี่ยให้ใครไม่ไม่ได้มันจะมันจะหลุดมันจะเคลื่อน นะครับเคลื่อนตัวหนึ่งจะไว้ให้ห้าสองอาจจะหลุดเป็นห้าหนึ่งหรือห้าสามเคลื่อน เม็ดเดียวประมาณนี้เอ๊ะ เราจะช่วยคนให้เขาหลุดพ้นให้เขามีโชค มันไม่ใช่ความผิดนะมันเป็นเพราะเราบารมีไม่ถึง นะอาจารย์ก็เร่งทำบุญนะหลายๆคนน่าจะเห็นเนาะ ตั้งแต่ปีห้า ห้าสี่ อาจารย์ไปทำบุญเห็นไหม ทำบุญทำบุญนะทำโรงทานทำห้องน้องห้องน้ำสร้างโบสถ์ นั่นแหละนะครับจนออกทีวีหลายช่องในวันที่ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะจำเท่าทุกวันนี้นะ สิบหกพฤศจิกายนปี ปีไหนทุกคน ปีห้าห้าหรือห้าหกนะในเพจลองไปเลื่อนดูยังมันยังมีอยู่สามตัวตรงๆนะที่อาจารย์ไปถวายประทัดหนึ่งแสนนัดนั่น นะครับนั่นแหละ นะสามตัวตรงเลย แล้วก็ยาวแปดงวดตั้งแต่ปี ห้าสี่หรือใครติดตามตั้งแต่ก่อนหน้าห้าสี่นะก็จะรู้ถ้าใครเพิ่งยังไม่ถึงสองเดือนก็ไม่ต้องมาพูดถึง นะ เดือนสองเดือนไม่ต้องรื้อมาปีนี้ก็ยังอันนี้เป็น กิฟช่วงขาลงที่อาจารย์ว่าจะ วางมือในปีนี้แล้ว มันพอแล้วมันอิ่มตัวนะครับ มันอิ่มตัวแล้วคือมาจะมาอยู่ มาอยู่ต่างจังหวัดนะนะคืออาจารย์บอกว่า จะมาอยู่ต่างจังหวัดปีหกเจ็ดจะ วางมือแต่ทีนี้ หลายคนก็นะเรียกร้องเนาะ <laughs> ขอก็เลย ให้นะเพราะอาจารย์ มาดูแลธุรกิจของตัวเองนะครับก็ อาจจะยุ่งนะอาจจะไม่ได้อยู่กับตัวเลขเท่าไหร่นะครับ อาจารย์ของกิงคาหนูติดตามมาตั้งแต่คนดูสองคน คุณอะไรคุณ ประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ประมาณ ก่อนหวยออกนะ ก่อนหวยออกนะดูนะครับ วันไหนยังไงก็ติดตามที่เพจนี้ไว้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ